สวัสดีครับ สำนักงานเขตบางกอกใหญ่ ขอนำเสนอแนวคิดการพัฒนานวัตกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของหน่วยงาน ภายใต้ชื่อโครงการ แผนที่อิเล็กทรอนิกส์ประจำเขตบางกอกใหญ่ 2 หรือบางกอกใหญ่ eMap 2 เนื่องด้วยในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 สำนักงานเขตบางกอกใหญ่ ได้พัฒนานวัตกรรมแผนที่หัวจ่ายน้ำดับเพลิง และถังดับเพลิงอิเล็กทรอนิกส์เขตบางกอกใหญ่ขึ้น โดยนำนวัตกรรม Google Map มาใช้ในการจัดทำเพื่อสร้างการรับรู้ของตำแหน่งหัวจ่ายน้ำดับเพลิง และถังดับเพลิงในพื้นที่เขตบางกอกใหญ่ ให้กับประชาชนและหน่วยงานต่างๆ ได้รับทราบ ซึ่งทุกภาคส่วนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการระงับเหตุอัคคีภัย กิจกรรมเพื่อสังคม และสาธารณประโยชน์อื่นใดได้ ดังนั้นเพื่อให้หน่วยงานมีฐานข้อมูลที่กว้างขวาง และแข็งแรงมากยิ่งขึ้น สำนักงานเขตบางกอกใหญ่ จึงมีความต้องการที่จะพัฒนาแผนที่หัวจ่ายน้ำดับเพลิง และถังดับเพลิงอิเล็กทรอนิกส์เขตบางกอกใหญ่ ให้ได้รับการยกระดับเป็นแผนที่อิเล็กทรอนิกส์ประจำเขตบางกอกใหญ่ 2 สำนักงานเขตบางกอกใหญ่กำหนดวัตถุประสงค์ไว้ 2 ข้อ ได้แก่ 1. เพื่อสร้างแผนที่อิเล็กทรอนิกส์ประจำเขตบางกอกใหญ่ 2 และ 2. เพื่อเผยแพร่แผนที่อิเล็กทรอนิกส์ประจำเขตบางกอกใหญ่ 2 แก่สาธารณชน นวัตกรรมที่เราพัฒนาขึ้นนั้น เป็นการบันทึกข้อมูลการปกครองท้องที่ และโครงการต่างๆ ของสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ซึ่งครั้งนี้เราวางแนวทางการพัฒนาไว้ 3 หัวข้อได้แก่ 1. สร้างอาณาเขตชุมชน โดยฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคม 2. ปักหมุดสถานที่โครงการฉีดวัคซีนทำหมันสุนัขและแมว โดยฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาล และ 3. ปักหมุดจุดทิ้งขยะชิ้นใหญ่ โดยฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะ โดยดำเนินการบันทึกข้อมูลผ่านระบบ Google Map ต่อยอดข้อมูลจากแผนที่หัวจ่ายน้ำดับเพลิง และถังดับเพลิงอิเล็กทรอนิกส์เขตบางกอกใหญ่ ซึ่งเป็นนวัตกรรมรุ่นที่ 1 กลุ่มเป้าหมายของนวัตกรรมในครั้งนี้ คือประชาชน ชุมชนในพื้นที่เขตบางกอกใหญ่ และเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ ซึ่งเราเห็นว่าประโยชน์ที่จะได้รับจากการพัฒนานวัตกรรมในครั้งนี้ สามารถเป็นฐานข้อมูลด้านการปกครองท้องที่แก่กลุ่มเป้าหมาย ซึ่งสามารถใช้ข้อมูลร่วมกันได้ และสามารถใช้ในการส่งเสริม ประยุกต์ใช้ ต่อยอด วางแผน และตัดสินใจในการจัดทำแผนงาน หรือแผนพัฒนาท้องถิ่น ให้ได้รับประโยชน์อย่างทั่วถึงครอบคลุมทั่วพื้นที่เขต สำนักงานเขตบางกอกใหญ่ไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ เนื่องจากสามารถใช้กำลังเจ้าหน้าที่ของหน่วยงาน และขอความร่วมมือจากทั้งประชาชนและชุมชนในการดำเนินการได้ โดยเราวางแผนการทำงานไว้ 8 ขั้นตอน คือ 1. จัดทำโครงการเสนอต่อผู้อำนวยการเขตบางกอกใหญ่ เพื่อขออนุมัติโครงการ 2. ทุกฝ่ายร่วมประชุมหารือ เพื่อกำหนดแนวทางการทำงานร่วมกัน 3. ฝ่ายที่ได้รับมอบหมายกำหนดเจ้าหน้าที่และเริ่มดำเนินการในเบื้องต้น 4. ติดตามผลการดำเนินงานในช่วงแรก เพื่อหาอุปสรรค และพัฒนาขั้นตอนการดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์ 5. คิดค้นวิธีแก้ปัญหา อุปสรรคที่พบ และปรับเปลี่ยนแผนงานให้สอดคล้องกับวิธีแก้ปัญหา 6. รายงานความคืบหน้าเป็นรายเดือนแก่ผู้บังคับบัญชา 7. นำแผนที่อิเล็กทรอนิกส์ประจำเขตบางกอกใหญ่ 2 เผยแพร่ตามช่องทางสื่อสารของหน่วยงาน เช่น หน้าเว็บไซต์ แฟนเพจ Facebook เป็นต้น และ 8. รายงานผลสำเร็จแก่ผู้บังคับบัญชา สุดท้ายนี้ทุกท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อเริ่มการใช้งานนวัตกรรมระหว่างพัฒนาได้ทันที ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ